สูงสุดแล้วนะคะ ทีนี้ทางลงนี่ก็จะลงไปเรื่อยๆ ไต่สันเขาลงไปก่อนค่ะ และตรงนี้จะเป็นสวนของพี่สาวด้วยนะคะ ก็ เนื้อพื้นที่ก็กว้างอยู่แถวนี้ เพราะว่าเขาเกิดขึ้นเองไม่ได้ปลูกนะคะ เป็นข่าป่านี่แหละค่ะ เกิดขึ้นเอง ลงจากสวนยาง นี่ค่ะ เพราะว่าสวนของเรานี่จะอยู่ยอดภู สูง 2,000 ต้น ได้ค่ะ นี่ค่ะไปเรื่อยๆ เขาไม่ชันนะคะ พื้นราบเขาจะแถวตรงริ้ว อันนี้ไม่ตรงค่ะ เพราะว่าเราก็ มันก็ทำยากกว่ากัน สวัสดีค่ะ แถวยางก็จะไม่ตรงเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันเป็นภูเขาเนาะไม่เหมือนพื้นราบ นี่ค่ะเลี้ยวซ้ายตรงนั้นแหละค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ เราขับไปช้าๆค่ะ เพื่อความปลอดภัย นี่นะคะ ดูนะคะว่าชายสันเขาจะ ลดต่ำลงไปก็คือ เป็นภูเขา นี่ค่ะ ลงจากสวนยาง นี่ค่ะ เพราะว่าสวนของเรานี่จะอยู่ยอดภู สูงสวนของพี่สาวด้วยนะคะ ก็ เนื้อพื้นที่ก็กว้าง แถวยางก็จะไม่ตรงเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันเป็นภูเขาเนาะไม่เหมือนพื้นราบ 2,000 ต้น ได้ค่ะ นี่ค่ะไปเรื่อยๆ เขาไม่ชันนะคะ 2,000 ต้น ได้ค่ะ นี่ค่ะไปเรื่อยๆ เขาไม่ชันนะคะเลี้ยวซ้ายทีนี้ก็จะเลียบเขาลงไปเรื่อยๆ เลียบลงไปข้างล่างค่ะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ลงไปตรงนั้นแล้วก็จะเลี้ยวซ้าย เราขับไปช้าๆค่ะ เพื่อความปลอดภัย นี่นะคะ ดูนะคะว่าใช่สันเขาลงไปเรื่อยๆ ของสวนยางของพี่สาว นี่ค่ะ เลี้ยวซ้ายตรงนั้นแหละค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ นี่ค่ะ เลี้ยวซ้ายตรงนั้นแหละค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ เป็นสวนของพี่สาวด้วยนะคะ ก็ เนื้อพื้นที่ก็กว้าง เราขับไปช้าๆค่ะ เพื่อความปลอดภัย นี่นะคะ ดูนะคะว่าใช่สันเขา พื้นราบเขาจะแถวตรงริ้ว อันนี้ไม่ตรงค่ะ เพราะว่า มันก็ทำยากกว่ากัน แถวยางก็จะไม่ตรงเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันเป็นภูเขาเนาะ ไม่เหมือนพื้นราบ ก็ลงไปตรงนั้นแล้วก็จะเลี้ยวซ้าย เป็นสวนของพี่สาวด้วยนะคะ ก็ เนื้อพื้นที่ก็กว้างสวนของพี่สาวด้วยนะคะ ก็ เนื้อพื้นที่ก็กว้าง สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูทางรถอีแต๊กกันนะคะ ว่าเขาลงไปยังไง ก็ลงไปตรงนั้นแล้วก็จะเลี้ยวซ้าย ก็ใกล้จะถึงแยกลงไปข้างล่างแล้วนะคะ อยู่แถวนี้ เพราะว่าเขาเกิดขึ้นเอง ไม่ได้ปลูกนะคะ เป็นข่าป่านี่แหละค่ะ เกิดขึ้นเอง 2,000 ต้น ได้ค่ะ นี่ค่ะ ไปเรื่อยๆ เขาไม่ชันนะคะ ลงไปเรื่อยๆ ของสวนยางของพี่สาวจริงหรือเปล่า เพราะว่า ต้นยางตรงข้างล่างเขาจะเห็น เราขับไปช้าๆค่ะ เพื่อความปลอดภัย นี่นะคะ ดูนะคะว่าชายสันเขาพื้นราบเขาจะแถวตรงริ้ว อันนี้ไม่ตรงค่ะ เพราะว่าเราก็ มันก็ทำยากกว่ากัน นี่ค่ะเลี้ยวซ้ายตรงนั้นแหละค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ นี่เขาจะต้นใหญ่ ต้นใหญ่เพราะว่าพี่สาวเขาปลูกก่อน นี่ก็เป็นดอกข่า เป็นสวนของพี่สาวด้วยนะคะ ก็ เนื้อพื้นที่ก็กว้าง ก็ลงไปตรงนั้นแล้วก็จะเลี้ยวซ้าย สวัสดีค่ะ แถวนี้ เพราะว่าเขาเกิดขึ้นเองไม่ได้ปลูกนะคะ เป็นข่าป่านี่แหละค่ะ เกิดขึ้นเอง พื้นราบเขาจะแถวตรงริ้ว อันนี้ไม่ตรงค่ะ เพราะว่าเราก็ มันก็ทำยากกว่ากัน นี่เขาจะต้นใหญ่ ต้นใหญ่เพราะว่าพี่สาวเขาปลูกก่อน อันนี้ก็เป็นดอกข่า พื้นราบเขาจะแถวตรงริ้ว อันนี้ไม่ตรงค่ะ เพราะว่าเราก็ มันก็ทำยากกว่ากัน นะเพราะว่ามันเป็นสันเขานะคะ ไต่สันเขาลงไปเรื่อยๆ แล้วก็จะมี เดี๋ยวจะมีทางเลี้ยวซ้ายแล้วก็ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูทางรถอีแต๊กกันนะคะ ว่าเขาลงไปยังไง จะ ลดต่ำลงไปก็คือ เป็นภูเขา นี่ค่ะ แถวยางก็จะไม่ตรงเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันเป็นภูเขาเนาะไม่เหมือนพื้นราบพอเลี้ยวซ้ายทีนี้ก็จะเลียบเขาลงไปเรื่อยๆ เลียบลงไปข้างล่างค่ะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ ส่วนของพี่สาวด้วยนะคะ ก็ เนื้อพื้นที่ก็กว้างลงไปเรื่อยๆ ของสวนยางของพี่สาว สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูทางรถอีแต๊กกันนะคะ ว่าเขาลงไปยังไง จะลดต่ำลงไปก็คือ เป็นภูเขา นี่ค่ะ ขานี่ก็ ช่วงก่อนนะเขาจะเยอะมากเลยนะ นี่ค่ะเลี้ยวซ้ายตรงนั้นแหละค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ลงจากสวนยาง นี่ค่ะ เพราะว่าสวนของเรานี่จะอยู่ยอดภู สูงขานี่ก็ ช่วงก่อนนะเขาจะเยอะมากเลยนะเขาจะต้นใหญ่ ต้นใหญ่เพราะว่าพี่สาวเขาปลูกก่อน นี่ก็เป็นดอกข่า 2,000 ต้น ได้ค่ะ นี่ค่ะไปเรื่อยๆเขาไม่ชันนะคะ ก็ใกล้จะถึงแยกลงไปข้างล่างแล้วนะคะ จริงหรือเปล่า เพราะว่า ต้นยางตรงข้างล่างเขาจะเห็น จะ ลดต่ำลงไปก็คือ เป็นภูเขา นี่ค่ะ จริงหรือเปล่า เพราะว่า ต้นยางตรงข้างล่างเขาจะ